สวัสดีค่ะ พามาชมเสนห์จันทร์บ้านแม่นางค่ะ เสนห์จันทร์โกเมนสวยๆ แม่เลี้ยงเสนห์จันทร์มีแต่ต้นงามๆ มีแต่ลูกดกๆทั้งนั้น แม่ขายบ่เสนห์จันทร์
ขาย
ขาย ต้นใหญ่ส่ำนี่ขายจักบาทแม่
ติดราคาสามร้อย สามร้อยซาว
สามร้อย สามร้อยซาว
แต่ราคาก็คุยกันได้
ราคาลดได้เนาะ
นิดนิดหนึ่ง
สูงประมาณใดนี่แม่
มันสองฟุตหรอ ถึงสองฟุตบ่
อืมสูง สูงเติบอยู่เนาะ
เม็ด
เลย เลยหัวเข่ามา
ถึงเขามา
สูงความสูงเลยหัวเข่า อันนี้ก็จันทร์โกเมนคือกันแม่นบ่แม่นแม่นจันทร์โกเมนเบิดแม่นบ่หม้องนี้
จันโกเมน จันโกเมนเบิดหมดน่ะ
อืม ราคาเริ่มต้นจากจักบาทแม่
สองร้อยห้าสิบก็มีต้นซ้ำหนึ่ง
อืม มีหลายราคา มีหลายราคาจากน้อยๆไปหาใหญ่
นี่อร่อยเนาะ
แม่ขายบ่แพง ต้นส่ำนี้แม่ขายร้อยหนึ่งค่ะ อืม สวยต้นใหญ่ต้นแข็งแรง แม่เลี้ยงแล้วก็แยกหน่อเอง
แยกนอว่าทั้งฝืนก็มี
อืม สวยค่ะ นอกจากนั้นก็มีเสนห์จันทร์ทอง เสนห์จันทร์ดำ เสนห์จันทร์แดง เสนห์จันทร์เขียว มีเสน่ห์หยังอีกแม่
เสนห์จันทร์เขียวแยกนอออกมาวันซืน
เสน่ห์จันทร์เขียวแยกหน่อยังบ่ทันยังบ่ทันฟื้น
ช่างแล้วมันสิ
แต่ว่าเพิ่นรอดนะคะ
เสนห์จันทร์ดำปลาหรือดำบาน
อันนี้จันทร์ดำป่าหรือดำบ้านบ่แน่ใจ
มันฟื้นขึ้นมากอะไอ้ร้อยห้าสิบอยู่ซ้ำ
ค่ะ อืม
จันทร์ดำทอง
งามๆเนาะ นี่เป็นต้นแม่เพิ่น
อืมต้นมา
แยกออกมาจากต้นนี้เสนห์จันทร์ดำ ดำป่าหรือดำบ้านบ่แน่ใจ
อืม
ต้นนี้ก็จันทร์โกเมนค่ะ
ลูกมันเต็มอีกอยู่
ลูกหลายแฮง เอาออกไปแล้วรุ่นหนึ่ง หลายรุ่นแล้วเนาะแม่ เอาออกไป
ออกมา
เอาออกเรื่อยๆ
ออกมา
ต้นใดใหญ่ก็
สองลูก
ก็ ปาดออก ต้นใดใหญ่ก็ปาดออก เอาออกหลายแล้วค่ะ เพิ่นก็ให้ลูกตลอดเลย นี่ก็จันทร์โกเมนเพิ่นก็ให้ลูกตลอด
บางคนมันสิพาแต่แม่ว่าพาแม่สาวเป็นยัง
ลูกเพิ่นออกมาตลอด อันนี้จันทองค่ะ เอาลูกเพิ่นออกไปแล้วสามสี่ต้น ก็เหลืออีก ลูกเพิ่นเหลือออกมาอีกน้อยๆ
แบ่งปันไปแล้วสามต้น
นี่จันเขียวค่ะ จันเขียวเพิ่นก็มีลูกคือกัน ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็แยกเพิ่นออกมาอีก อันนี้จันขาว จันขาวยังบ่ได้ลูกเนาะแม่ จันโกเมนสองต้นใหญ่ สองต้นใหญ่นี่ก็ขายเด้อค่ะ อันนี้จันขาวต้นใหญ่ ยังบ่ทันให้ลูกคือกัน แต่ว่าใบเพิ่นใหญ่แรง ใหญ่ งาม อันนี้เป็นพัดโบกหลิวทอง สวนแม่มีประมาณนี้นะคะ ไม้มงคลแม่มี มีหลายแหน่อยู่ ต้นหลาย ต้นใดหลายก็แบ่งค่ะ แบ่งปัน
จ้าจ้าเงินไว้เนี่ยลูก
แบ่งให้ไปเลี้ยงในราคาบ่แพง ราคาเป็นกันเองแรง ไผอยากได้ก็มาบ้านแม่นางเด้อค่ะ